สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาพบกับคุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอำนะคะ แต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมจำนวนสองรอบกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกรไขผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเก่งมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอำกันนะคะ คุณครูจะบอกก่อนนะคะก็คือสระอำนะคะจะเขียนวงกลมไว้ข้างบนพยัญชนะต้น และเขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ วงกลมไว้ข้างบนและสระอาหลังพยัญชนะต้นนะคะ มาฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอำกันเถอะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่หนึ่งค่ะ คำว่า รำ รำ คุณครูจะสะกดให้นะคะ รอ อำ รำ อีกหนึ่งครั้งนะคะ รอ อำ รำ นะคะ อ่านักเรียนลองเขียนดูนะคะ คุณครูเฉลยนะคะ รอเรือเป็นพยัญชนะต้นสระสระอำนั่นเองนะคะคำว่ารำค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สองนะคะ ทำ ทำ ทอ อำ ทำ ทอ อำ ทำค่ะ ฝึกเขียนดูนะคะนักเรียน คุณครูเฉลยนะคะ ทอทหารเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอำนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สามค่ะ คำ คำ คอ อำ คำ คอ อำ คำ นักเรียนฝึกเขียนดูนะคะ เฉลยนะคะ คอควายเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอำนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สี่ค่ะ ดำ ดำ ดอ อำ ดำ ดอ อำ ดำ นะคะ นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะ คุณครูเฉลยนะคะ ดอ อำ ดำ ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอำนั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนก็คือคำว่าพรำ พรำ คุณครูสะกดให้ฟังนะคะ พอรออำพรำ พอรออำพรำนะคะ เฉลยนะ พอพานรอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอำนั่นเองนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอำมีคำว่ารำ อ่าคำว่ารำนะคะทำ คำ ดำ พรำนะคะ เราจะเขียนสระอำโดยเขียนวงกลมไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เขียนสระอาไว้หลังพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนนะคะ ให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ โดยคำโดยหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ ข้อสี่ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนสระอำแล้วฝึกอ่านคำนะคะ ตัวนี้นักเรียนเติมคำที่ผสมด้วยสระอำให้กับคุณครูนะคะ รูปแรก สีดำ ปากอะไรเอ่ยตัวนี้ อ่ะ นักเรียนเติมให้คุณครูนะคะ จนครบ จากนั้นค่ะ ข้อห้าใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำที่กำหนดให้ให้สวยงามนะคะ ก็คือคัดลายมือนั่นเองนะคะ แต่ไม่มีเส้นปะแล้วนะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เรื่องสระอำกันนะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้นค่ะ เขียนเอาไว้ข้างบนและข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนและข้างหลังของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ข้างบนก็คือเขียนวงกลมและข้างหลังก็คือเขียนสระอานั่นเองค่ะ สำหรับรหัสเวลาเรียนวันนี้นะคะ คือ สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสี่ นะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยเช็คชื่อให้กับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ